ช่วงสุดท้ายของรายการ One Day with CEO แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้พูดคุยแบบ Exclusive เลยค่ะ กับคุณอิงออน ดิลกธราดลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Innovation Time จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราสวัสดีกันอีกรอบนะคะค่ะ
นะคะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยได้คุยก็คือมีมิสเตอร์คุโดะอยู่ด้วย
ค่ะ
เป็นคนที่น่ารัก friendly มากๆเลยนะคะแล้วก็ที่ได้ฟังไปแล้วก็คือ
ค่ะค่ะค่ะ
เรามีโอกาสได้เป็น distributor ของเขาด้วย
ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่เองก็ได้รับรางวัลอีกด้วย
ค่ะ
รางวัลนี้คือเป็นเอเย่นดีเด่นหรือว่าเป็นแบบ distributor ดีเด่นของเขาเลย
ของ เขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นโหอยู่ในทีมีความสุขมากๆ
พี่ถามว่า พี่เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์นะคะตื่นเต้นมาก เนี่ยค่ะพอเมื่อกี้ที่ได้นั่งคุยกันเนาะที่บอกว่าจะถามถึงว่าเอ๊ะกว่าเรา ความสำเร็จอะไรคือสิ่งที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ปูก็นั่งมองพี่ปูว่า
ค่ะ
ทบทวนตัวเองนะเมื่อที่เราคุยกันช่วงเช้าทบทวนตัวเองว่า
ค่ะ
ทำไมเออเนาะเราเนี่ย สร้างอะไร ได้เยอะแยะ ได้เห็นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็นั่งคิด ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะเราเนี่ยค่ะไม่ธรรมดาเหมือนกันพอนั่งคิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่สุดท้ายแล้วพี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเลยของการทำงานไม่ว่าทำงานแบบไหน
ค่ะ อืม
จะเป็นผู้บริหารหรือจะเป็นแม่บ้านหรือจะเป็นอะไรนะคะทุกอย่างพี่ปูว่ามีสิ่งเดียวแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือรับผิดชอบ
อืม
และซื่อสัตย์
ค่ะ รับผิดชอบแล้วก็ซื่อสัตย์
ค่ะ ซื่อสัตย์
นำไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม
ทุกอาชีพค่ะทุกอาชีพ
อือฮึ
นะคะ และสิ่งสำคัญขอสำคัญอีกสำคัญนึงนะสำคัญสุดท้ายที่ช้อยสุดท้ายเลย
ค่ะ
คือ ต้อง จริงใจกับ ทุกคน
ต้องจริงใจด้วย
กับทุกคน
สามสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณอิงออนปฏิบัติมาตลอด
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นคีย์สำคัญ
ใช่ คีย์สำคัญ
ที่ทำให้เกิดวันนี้ได้
ที่ทำให้เกิดวันนี้แน่นอนเลยค่ะ
วันนี้เรียกว่าเป็นการ conference ครั้งแรกเลยด้วย แล้วก็จัดขึ้นที่ประเทศไทยนำโดยทางบริษัท Innovation Time ด้วย
ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจและภูมิใจอีกซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆและยิ่งนอกจากนั้นมิสเตอร์คุโดะเองอย่างที่บอกไว้ว่า
ค่ะค่ะโชคดีมาก
friendly มากก็ได้มอบของที่ระลึกในวันนี้ด้วย
ๆค่ะ
ก็นอกจาก
ค่ะเป็นตัวนาฬิกาตัวนี้นะคะ
รางวัลคือนาฬิกาของ
ค่ะ
RHYTHM ด้วย
ค่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ RHYTHM เองก่อนหน้าที่คุณอิงออนจะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ
รู้จักมาก่อนไหมคะ
คือถ้าถามเรื่องเท้าความนิดนึงนะคะ ตัวพี่เองเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนก็คือพี่เหมือนกับเป็นลูกหลาน dealer เพราะพ่อแม่นะคะครอบครัวก็คือมีร้านค้านาฬิกาอยู่ที่จังหวัดพัทลุง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะพี่เป็นคนใต้นะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ มีช่วงหนึ่งเนี่ย RHYTHM เองเนี่ยหายไปจากตลาด
อืม
นะคะหายไปจากตลาดแล้วบังเอิญช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยพี่เองก็คือเป็นคนอยู่ไม่นิ่งต้องใช้คำว่าเป็นคนอยู่ไม่นิ่งนะคะอยากหาอะไรที่ทำที่หนักๆแล้วก็ท้าทาย
ค่ะ อืม
มองเช็คไปเช็คมาเอ๊ะทำไมแบรนด์ RHYTHM หายไปจากประเทศไทย
อืม
อ่ะ ก็เลยเช็คข้อมูลหาข้อมูลจนทราบว่าไม่มีแน่นอนอีเมลเลยค่ะอีเมลไปต่างประเทศเลยบอกอยาก
ค่ะ
จะทำตลาดในเมืองไทย
ฮะหมายถึงว่าเราหาข้อมูลแล้วอยู่ๆก็เสนอเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะเสนอหน้าเลยค่ะขอใช้คำนี้เลยดีกว่าด้วยความที่แบบอยากทำ
อ๋อค่ะ อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งคือพี่มีความรู้สึกว่า อยากรู้ว่าถ้าเราทำแบบสุดๆในชีวิตเราเนี่ยเราจะทำอะไรสำเร็จบ้าง
อืม
ค่ะ
ไปโดยที่มีข้อมูลอยู่ในมือ
นิดเดียวค่ะมีข้อมูลอยู่เนี่ยเท่านี้
แล้วก็อีเมลไปหาเขา
อีเมลไปหาเขาเลยค่ะอยากทำ
แล้วการตอบรับครั้งแรกของเขาคืออะไรคะ
ก็คงไม่ตอบอะเนาะเขาต้องคิดว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ยมาจากไหนอะไรอย่างนี้
เออ นั่นแบบงงมากแล้ว
ไม่ตอบโทรศัพท์ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์โทรไปเสร็จปุ๊บก็บังเอิญโชคดีก็คือได้คุยเขาก็บอกว่าโอเคอยู่ส่งโปรไฟล์มาโปรไฟล์อยู่เป็นยังไงไอเราก็นั่งคิดแล้วโปรไฟล์เราจะเป็นยังไงล่ะเราเองเนี่ยจบสายวิทยาศาสตร์
อือฮึ
เป็นอาจารย์แล้วเราจะเอาโปรไฟล์อะไร
คุณอิงออนเป็นอาจารย์มาก่อน
เมื่อก่อนค่ะพี่เป็นอาจารย์พิเศษค่ะสอนคอมพิวเตอร์
อ๋อค่ะค่ะ
คนละเรื่องเลยนะ
เออ
คนละเรื่องเลยเสร็จแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไงอ่ะโปรไฟล์ก็โปรไฟล์ก็ต้องยอมรับว่าก็คือเหมือนกับไปขอเพื่อนนะคะอ่ะช่วยใส่ชื่อให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็
อื ม
อ่ะ เสร็จปุ๊บก็โทรคุยคุยอีกคุยคุย แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าโอเคเขาจะบินมาดูเราที่เมืองไทย
เฮ้ยมันแบบว่า
ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะ
Amazing อ่ะ miracle มาก
แล้วเข้ามากๆเลย
ทราบไหมคะว่าทำไมเขาถึงบินมาเพราะจริงๆแล้วเขาจะ direct to ไปอินเดียแต่มันต้อง
อือ
transit ที่เมืองไทย
อ๋อมันต้องทานสิทธิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยแวะสักหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ ขอแวะหน่อยขอแวะหน่อยมาดูหน่อยดิว่าหน้าเนี่ยเป็นยังไงทำไมมันถึงหลายรอบจังเลยกวนหลายรอบจังเลย
อ้าวหลายคนบอกนะคะว่าคนเราเนี่ย มีโอกาสแล้วก็ต้องมีดวงด้วยแต่ก็อย่าลืมมองกลับกันถ้ามีดวงแต่ไม่ได้หาโอกาสให้ตัวเองก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ ก็ไม่ได้ใช่ใช่มันต้องผสม
คุณอิงออนได้รับทั้งสองอย่างมาเรียบร้อย
ค่ะ โชคดี
เขาบินมาคนที่บินมาคือ
ค่ะ ค่ะมิสเตอร์คูโดค่ะ
บินมา
บินมา
ด้วยตัวเองด้วย
ค่ะด้วยตัวเองด้วย ค่ะเพราะว่าต้องไปอินเดีย
เออ
คือจริงๆเขาอาจจะไปเปิดตลาดหลักคืออินเดีย
แล้วเราไม่ตื่นเต้นเหรอคะเพราะว่า
น้องจ๋าพี่ปุเนี่ยเรานั่งคุยกันอย่างนี้นะ
เขาเป็น president
เหงื่อ พี่พูดอะไรไม่ออกเลย จะทำยังไงดี ถ้าพูดไม่ออกอย่างนี้ ไม่รู้เรื่องไม่ได้แน่ เขียน เขียนแล้วเขียนก็ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษนะ เพราะเขียนภาษาอังกฤษก็เขียนไม่ถูก
อา
เอายังไงเป็นภาพ เพราะด้วย logic ของเราเราเป็นอาจารย์คอมพิวเตอร์ เราเขียน flowchart อย่างนี้อย่างนี้แล้วฉันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาก็เข้าใจโอเค พี่ก็โอเค ถ้าอย่างนั้นค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ถามพี่ว่าอ้าวแล้ว investment ล่ะ แล้ว you ทำยังไง you บริษัทเล็กขนาดนี้
อืม
ถ้า you ตั้งอยู่บริษัทเล็กขนาดนี้ พี่บอกว่า โอเค ถ้าเงินเท่านี้พี่ไม่พอ สิ่งที่พี่จะทำต่อไปก็คือ พี่ขายบ้าน ที่ตัวเองอยู่ ไปเลย สิ่งเดียวแค่นั้นเพราะพี่อยากทำ
คุณลิงออน
ค่ะ
มันคือแค่ความรู้สึกว่าน่าจะสามารถทำได้นะเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำในถึงที่สุดเนี่ยเข้าใจนะแต่ทำไมจะต้องไปแลกถึงขนาดว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าคุณคิดว่ายังไม่มี investor ฉันจะขายบ้าน
พี่
โอ้
อาจจะเป็น sense พี่มึง พี่รู้สึกว่ามันทำได้ มันทำได้จริง ๆ แล้วถ้าพี่เชื่อว่ามันทำได้ พี่ไม่กลัวเลย
นี่คือแลกด้วยชีวิตจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่คือแรกที่ชีวิต พี่ไม่กลัวเลย
อะฮะ
พี่มองสุดท้ายพี่จะคิดอะไรมากล่ะ ถ้าล้มเหลว ชีวิตพี่ พี่ไม่มีครอบครัว
อะฮะ
ใช่ไหมคะ เต็มที่ก็คืออ่ะไปขอพี่ ใช่ไหมคะ อยู่บ้านพี่ก็ได้ ข้าววันละกี่มื้อเอง ไม่เห็นเป็นไรเลย
อะฮะ
ใช่ไหมคะเพราะคิดอย่างนี้แล้วพี่ไม่กลัวแล้วนี่ ไม่กลัวแล้วก็เดินสิ
คุณอิงออนแดนยอมรับในความกล้าต้องใช้คำว่าพี่กล้าหาญมาก
ค่ะ กล้าอย่างเดียวไม่ได้นะน้อง ต้องบ้าด้วย
<laughs> แต่สุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
พอครั้งนี้เนี่ยได้รับการยอมรับ
ค่ะ
เชื่อว่าก่อนหน้าที่จะได้รับการยอมรับเนี่ยมิสเตอร์คูโดบอกว่า6ปีที่ผ่านมาตอนนั้นมีอุปสรรคเกิดขึ้น
ค่ะ มากค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบว่า ปัญหาตรงนั้นมันคืออะไรอะคะ
เยอะมากเลยค่ะ หนึ่ง พี่อยากจะบอกว่า เอาง่ายๆเลยนะ พี่อะไม่มีประสบการณ์ทางด้าน business เลย ขอบอกเลยว่า
อืม
ในมือพี่รู้แต่ว่าซื้อมาขายไปตามธรรมชาติของครอบครัว
อืม
ค่ะไม่รู้อะไรเลย ซื้อมาขายไปอย่างเดียว
ค่ะ
พี่ไม่รู้จักระบบบัญชี พี่ไม่รู้จักการบริหารคน
อืม
พี่ไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นทุกเส้นทางเจอปัญหาอยู่แล้ว ทุกปัญหาพี่ไม่เคยยอมแพ้ พี่ขอบคุณมันอีก ถ้าไม่เจอปัญหาพี่จะไม่ทราบ พี่จะไม่ได้ถูกเรียนรู้ และโชคดี พี่มีอาจารย์ดี มี professor ดี มิสเตอร์คุโดสอน พี่มี พี่ชายประธานของบริษัทสอน แล้วผู้ชายสอนเขาไม่ได้สอนแบบผู้หญิงนะ
อืม
ไม่ได้สอนแบบนิ่มๆ ใจเย็นๆ ให้กำลังใจไม่มี
ยังไงคะ
มีแต่แบบว่า ถ้าเห็นพอร้องไห้มิสเตอร์คุโดเห็นพี่ร้องไห้เพราะพี่ไม่ไหวแล้ว มันหนักมากมัน
อืม
pressure เยอะ
อ่า
เอาง่ายๆ กระแสเงินสดเราติดขัดช่วงแรกทำยังไง
ค่ะ
นี่คืองานใหญ่แล้ว เพราะพี่เป็น head
สรุปได้ขายบ้านไหมคะขอโทษที
ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อไม่ได้ขาย
มีวิธีการอย่างอื่นก่อนถึงขายบ้าน
อือฮึอือฮึ
ค่ะ เสร็จปุ๊บพี่ก็ ปัญหาเรื่องที่หนึ่งกระแสการเงินเรามีปัญหาทำยังไง
อ่าฮะ
ผู้หญิงอะเนาะทำอะไรไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมคะช่วงแรกก็ทำอย่างนั้นแหละก็ร้องไห้ทันทีเลย ถ้าอยู่ร้องไห้ อยู่เป็นผู้นำไม่ได้ ถ้าอ่อนแอเป็นผู้นำไม่ได้
อืม
ปิดบริษัทดีกว่า
พูดแบบนี้เลยเหรอคะ
เพราะ บริษัทไม่มีอนาคตแน่นอน
หยุดเลยไหมคะน้ำตาเหมือนจะกลืนกลับไปเลยไหมคะ
ค่ะพอพี่ฟังอย่างนี้ ก็โกรธนะท้อนะ
อืม
ท้อเอ๊ะทำไมอะไรขนาดนี้กับพี่อ้าวทำไมแบบแรงจังเลยอะไรอย่างนี้นะแต่สุดท้ายพอพี่ทบทวนปุ๊บ ก็คือความจริงอ่ะก็พี่อ่อนแอ
ค่ะ
พี่ก็นั่งคิดใช่สิถ้าเราอ่อนแอพนักงานเราล่ะที่เขาเชื่อเรามาอยู่กับเรา
อืม
ค่ะ เจ้าของแบรนด์ล่ะที่เขาให้เรา ใช่ไหมให้เรามาทำตลาด คนที่เขา เป็น investor ให้เราล่ะ แล้วก็จะเจออะไร
อืม
ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย wake up
อืม
strong อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ไม่ร้องไม่อะไรปัจจุบันนี้เปลี่ยนเลยค่ะไม่ยอม
อืม ปัจจุบันนี้ใช้วิธีการแก้ปัญหาตามจุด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 ไปใช่ไหมคะ
จุดๆค่ะอย่างมีสติ
อย่างมีสติใช่คำนี้ด้วยแก้ปัญหาอย่างมีสติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6 ปีช่วงนั้นมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินสดหรือเรื่องอื่นๆค่ะ
เยอะเยอะมากค่ะ ค่ะค่ะ เรื่องคู่แข่งกระแสเงินสด ค่ะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ เริ่มต้นของการพูดถึงเป็นผู้ร่วมหุ้นด้วยกันมันก็มีหมดนะคะ การจัดการพนักงาน
อืม
ทุกอย่างมีหมด ค่ะ
แต่มันกลับมาดีขึ้นในช่วงไหนคะที่แบบรู้สึกแล้วว่าเรามาถูกทางแล้ว
เข้าปีที่3
เข้าปีที่3
ค่ะเข้าปีที่3
เป็นตัวแทนจำหน่ายเขามาทั้งหมด
ค่ะ
7 ปีใช่ไหมคะตอนนี้7 ปีเข้าปีที่3
7 ปีค่ะค่ะ เข้าปีที่ 3 เริ่มแล้วค่ะค่ะชัดเจนแล้วค่ะค่ะ
เริ่มมีเส้นทางที่ชัดเจนละ ตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นดีขึ้นลุยตลอดเลยค่ะ
คราวนี้
ไปแบบว่าจากเมื่อก่อนก็คือโอเคพอขึ้นถอยขึ้นถอยเพราะเราเจอปัญหาเยอะนะคะแต่พอหลังจากนี้ปุ๊บเราไปอย่างนี้เลยค่ะไปไปไปเราต้องบอกเลยว่าเราโตทุกๆทุกๆปีปีละ
อืม ค่ะ
30%
grow up 30% ทุกปีเหรอคะ
ค่ะ crazy ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ปีที่3สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันถูกทางแล้วมันต้องมีสิคะว่ามันอะไรคะที่รู้สึกว่า2ปีแรกเราไม่ได้ทำแต่มาทำปีที่3แล้วมันดีมันคืออะไรคะบอกต่อหน่อยได้ไหมคะ
อะไรเหรอคะ
มันคือแบบมันคืออะไรคะเราขาดอะไรช่วง2ปีแรกไปคะ
พี่ถ้าถามพี่นะ
อืม
พี่ว่าเหมือนกับเราเนี่ยหลอมทีมเนี่ยยังไม่เป็นทีมที่สมบูรณ์
อ๋อฮะ
ค่ะเมื่อพอปีที่3เนี่ยเราหลอมทีมได้ทีมที่สมบูรณ์จริงๆค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วทุกคนพร้อมพายเรือ
อืม
พลังอันเนี้ยค่ะ นำพาเรา go up อย่างรวดเร็ว
นั่นคือการแก้ปัญหาเรื่องคนได้สำเร็จนั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่
สุดท้ายแล้วปัญหาเรื่องคนก็สำคัญ
ใช่ ใช่ใช่
และเรื่องคนของที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกไว้แล้วตอนแรกเริ่มต้นด้วย4 ท่าน
สี่ ค่ะ
ปัจจุบัน 150 ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
พอเราขยับ
ค่ะ
ทำได้ 4
ค่ะ
เป็น 150 บริษัท grow up 30% ต่อปี
ค่ะ ค่ะ
หนักขึ้นความรับผิดชอบบนบ่าเราเยอะมากขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ
บริหารจัดการตัวเองยังไงคะตอนนี้
หนักขึ้นนะคะแต่ ความเครียดกับ เขาเรียกว่าอารมณ์ดีกว่า
อืม
อารมณ์เรานิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ มันต่างกันนะคะตอนวัยตอนนั้นเนี่ยความเครียดมาพร้อมอารมณ์
โอเค ตอนนั้นแม้ว่าคนจะน้อยบริหารได้ง่ายกว่าก็ตามแต่เรื่องอารมณ์เรามันแบบ
ใช่ ใช่
pressure มากมันแย่มาก
ใช่ใช่มันแกว่งมากแต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
อารมณ์เราดีขึ้นเรานิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราบริหารทุกๆด้านได้ง่ายขึ้น ค่ะแล้วทุกๆเหตุผลทุกๆเหตุการณ์ เราพร้อมที่จะเข้าใจเพราะมันมีที่มาและที่ไป พอเรามองอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือ
อืม
normal ปกติ
ค่ะ
ค่ะถ้าพอเรามองอย่างนี้เราก็พอแก้แบบคนปกติแก้แล้วมันจะไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นธรรมดาเรียบง่าย
อืม
ค่ะ
อือฮึเราอาจจะบางท
เปลี่ยีนแนวคิด
หลายๆคนอาจจะมองว่าสิ่งนี้โอ้โหมันยากลำบากมันแย่มัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไหวแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องกลับสู่ความเป็น
ใช่
ธรรมชาติของมันกลับสู่ความเป็นปกติของมัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แก้ตามนั้น
แก้ตามนั้นค่ะแล้วนิ่งขึ้นใช่แล้วนิ่งขึ้น
โดยมีสติ อ่าฮะ
ค่ะ พี่สิ่งที่พี่ต่างนะคะจริงๆกับพี่มองว่าคนเราเยอะขึ้นนะ
อืม
จริงๆปัญหาเราต้องเยอะขึ้น
อือฮึนั่นสิคะ
ใช่ไหมคะความเครียดเราต้องสูงกว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ไม่ใช่เลยนะคะ
อืม
อาจจะเป็นเหตุผลที่หนึ่งก็คือน้องๆเริ่มโตขึ้นที่อยู่กับพี่นะคะนี่คือหนึ่งเหตุผลและเหตุผลที่สองพี่ว่าพี่นิ่งขึ้น
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะคะคำว่านิ่งขึ้นหมายความว่าอะไรคือพี่เข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดจากคนเนี่ยมันมีต้นและก็ปลาย
อือฮึ
ค่ะมันมีแค่นั้นเองถ้าเราแก้ถูกจุดทุกอย่างจบ
อือฮึ นะคะ
ค่ะ
ฟังคุณอิงออนมา ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเธอเองก็เริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆจริงๆนะจุดเล็กๆแล้วทุกวันนี้เองก็
ค่ะเล็กมากค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาแล้วและเชื่อว่าจะยังใหญ่ต่อไปได้อีกเพราะว่ามีผู้นำแบบนี้ผู้นำที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเอง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ
ในทีมงาน
ค่ะ
น่าอิจฉานะคะสำหรับทีมงานที่มีผู้บริหารแบบนี้ ฝากอะไรให้กับ คนดูเราหน่อยได้ไหมคะว่า เขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะเดินออกไปอาจจะยังไม่กล้าที่จะก้าวไปในทิศทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ควรจะมีวิธีการตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้นยังไงดีคะ
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพี่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันหนึ่งก็เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้าพี่มีโอกาสที่ได้ถ่ายทอดให้กับ
อืม
คนอื่นๆนะคะ ที่เขายังอยู่ในสภาวะที่กำลังเขาเรียกคำว่ากำลังตัดสินใจหรือกำลังเลือกทางนะคะสิ่งที่หนักที่สุดเครียดที่สุดก็คือการเลือกทางการตัดสินใจ
อือฮึ ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะคะ ทำไมถึงเครียดหรือกังวลกับเรื่องของการตัดสินใจจุดเดียวแค่นั้นเองค่ะ
อือฮึ
เพราะเกิดความกลัว นะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำจัดความกลัวนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืม
นะคะ ให้ ขอใช้ประสบการณ์ตัวเองนะคะเป็นสิ่งที่จะอยากจะพูดถ่ายทอดต่อก็คือว่าให้เราถามตัวเราเอง
ค่ะ
ว่าเรากลัวอะไร
อือฮึ
นะคะถามตัวเองเลยว่าเรากลัวอะไร เรากลัวแบบนี้เนี่ย มันเกิดอะไรร้ายแรงกับชีวิตเราไหม
อือฮึ
นะคะถ้าเส้นทางนี้มันเกิดอะไรร้ายแรงกับชีวิตเราไหม กับถ้าเราไปเส้นทางนี้อะไรร้ายแรงกว่า
อืม
เลือกเถอะค่ะไม่ว่าเส้นทางไหนนะคะเมื่อคุณเลือกไป แล้วคุณเดินมันไปข้างหน้า คุณก็จะเจออีกความกลัว
อืม
แต่คุณใช้หลักการเหตุผลแบบนี้ค่ะในการที่จะมองนะคะ worst case ของตัวเองรับได้ไหมถ้าเดินเส้นทางนี้แล้ว
ค่ะ
ถ้า worst case แล้วคุณคิดว่าตัวเองรับได้ตัวเองเดินเลยแต่ถ้า worst case แล้วคุณรับไม่ได้คุณอย่าเดิน นะคะมีเท่านี้เอง
ค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะแน่นอนค่ะการก้าวเดินไปในเส้นทางไหนก็ตามไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินขึ้นหรือว่าถอยหลังกลับมาก็ตามแต่ละเส้นทางนั้นก็มีความน่าหวาดหวั่นหรือว่าน่ากลัวของทางนั้นๆ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ของตัวมันเองว่าอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเลือกสักทีคุณก็จะยังคงอยู่ในจุดที่เดิม
ค่ะที่เดิมไม่พอแล้วเป็นทุกข์อีกนะคะ
และยังเป็นทุกข์ด้วย
ค่ะ ค่ะเพราะว่ายังกลัวกังวลเอ๊ะจะยังไงจะยังไง
ก็ยังคิดอยู่
ค่ะก็ยัง
ยังอยู่ตรงนั้นยังอยู่ในกรอบตรงนั้น
ใช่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 
ก็เป็นคำแนะนำจากคุณอิงออนนะคะนี่เป็นหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จแต่อย่าเพิ่งไปกลัวค่ะบางทีแล้วเราอาจจะเลือกผิดก็ได้แต่แม้คุณเลือกผิดก็ตามคุณก็ยังมีโอกาสตลอดชีวิตของคุณในการเลือกใหม่ได้เสมอ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เลือกต่อ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะคุณอิงออนเรียกว่านอกจากเราจะได้มารู้จักกับแบรนด์
ค่ะ
RHYTHM มากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็ยังได้ข้อคิดดีๆเพิ่มเติมอีกมากมายจริงๆขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทั้งมิสเตอร์คูโดนะคะขอบคุณทั้งคุณอิงออนนะคะรวมถึงภาพบรรยากาศสวยๆในวันนี้ค่ะจัดงานออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะแน่นอนค่ะในรายการของเราค่ะคุณอยากให้แนนไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าอยากจะรู้ เรื่องราวชีวิตของใครเพื่อนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้กับคุณนะคะรวมถึงทิศทางการบริหารงาน คุณก็สามารถส่งมาให้แนนดูได้ค่ะที่ www.ebchannel.tv ค่ะ วันนี้ขอบคุณเครื่องสำอางจาก BSC Cosmetology ค่ะดิฉันแล้วก็คุณอิงออนขอตัวลาไปก่อนทิ้งท้ายรายการในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะได้ประโยชน์มาก
ค่ะก็ถ้าตรงนี้ได้แบบเหมือนถ่ายทอดให้คนอื่นค่ะให้พี่อยากแชร์ค่ะพี่ใจพี่คิดนะถ้าหลังเกษียณเนี่ยพี่อยากเป็นอาจารย์คืออยากกลับไปเหมือนเดิมอยากมากอยากสอนอยากสอนคือพี่ว่าคนเราเนี่ยที่เขาเจอปัญหาอะไรเนี่ยเพราะเขา
ๆถ่ายทอดประสบการณ์ค่ะ อืม
กำลังอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม